4D Box
บ้านเราว้าบ้านเรา
เฮ้ย คุณกิฟต์เราตื่นบนเตียงแล้วตอนนี้
ดีมากสลัดดีมาก ดู
โอเคเช้าวันสดใสวันใหม่
โอ้โห
แต่ว่า
วันนี้ดวงอภิมหาซวยพรุ่งนี้มีพายุโอเคดีมาก
โอ
วันนี้โอ้โห
้ สวัสดีเพื่อนทุกคน
วันนี้ไม่ฝนตกแล้ว
เราเป็นห่วงอากาศสายลมและแสงแดดมากข้างในข้างนอกมืดมาก
ไงเจ้าไก่ วันนี้ก็ยังมีไข่อยู่ฟองเดียว
ฮัลโหลอ้าว เฮ้ย หน้าต่างแม่งหลอกลวง หน้าต่างเมื่อกี้แม่งมืดมากออกมาข้างนอกแม่งคืออะไรเนี่ย
ฟ้าใสไง
โคตรหลอกลวงอ้าวฟ้าใสมันอยู่ในแอปมือถือนะ
วันนี้ไปลงเหมืองไม่ได้นะจ๊ะ
นั่นสุดท้ายมันก็เล่นมุกนี้
เคปุริทำไรอ่ะเธอฟันดาบทำไม
โอ้โหคุณครู
อะไร
หยุด stream แป๊บเลย
ทำไมอ่ะ
ฉันจะไปปรับเสียงกูขึ้นแม่งเบาโคตร
อ๋อ
เดี๋ยวจะถึงกับต้องหยุด
โอเคเรียบร้อยละ
stream ด้วยเหรอ
อ๋อหยุดอัด
เอ้ย เคปุริ
โอเคเสร็จละ
โอเคเก็บของเก็บของเก็บของ
ครูมาเสียงคุณครูดังละ
เคปุริเธอทำไมเธอถือดาบแถวบ้านแถวสวนนะทำไมอ่ะ
ไงเอากับ
ทำอะไรอ่ะ
เอาวางเลยเหรอ
แยมนี่ขายหรือขายเลยหรือว่าเก็บ
ถอยไปถอยไปถอย
สปรินเตอร์นี่วางเลยเหรอ
ฮะ
ใครวางเราไม่ได้วางคุณอะวาง
เดี๋ยว
โซล่าวาง
เปล่า เดี๋ยวคุณกิฟแยมเนี่ยขายหรือว่าเก็บ
โซล่าวางเราไม่ได้เป็นคนวางครูไม่ได้เป็นคนวาง
ตกลงใครวางเนี่ย
วางอะไร
นาย
เดี๋ยว
สปรินเตอร์
วางใช่ไหมสปรินเตอร์เนี่ยมันมีของนายอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ไม่ใช่ฉันไม่ได้วางฉันเอาใส่กล่องจะบ้าเหรอเก็บซะเลย
แล้วใครวางอ่ะ
อ้าวแล้วเนี่ยไอโซล่ามันเก็บไปแล้วเนี่ยของมันชัดๆเลยนะ
เนี่ยในกล่องมันมีตั้ง6 อันดูดิ
ก็ใช่ไงแต่หมายถึงเรายังไม่ได้จัดสวนไงก็เลยแบบว่า อุ้ย
คือ
เราจะไปรู้ไหมว่าใครวาง
จู่ๆฉันจำได้ว่ามันมี6
อะไรวะเนี่ย
อันอยู่แต่แรกแล้วแสดงว่ามีใครได้เพิ่มมา
นั่นน่ะสิใครวะแย่แย่แย่
และสรุปแย
เราทำไมเราสงสัยครูเนี่ย
และสรุปแย
สงสัยเราเพื่อ
และสรุปแยมเนี่ยเอาใส่กล่องหรือขาย
แยม
แยมเบอร์รี่อีก
แล้วคุณกิ๊ฟไปซื้อดอกไม้มาตอนไหนเนี่ย
อ๋อขายเอ้ยเดี๋ยวรู้สึกเอาไปส่ง quest ได้นะส่งในบ้านนั้นอ่ะ
โอเคแต่ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะ
เออ รดน้ำรดน้ำรดน้ำรดให้หมดเนี่ยน้ำเนี่ย ไม่มีใครช่วยรดเลยเซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งห่าน วันนี้ลุยดันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ห้ามลงดัน
ไม่ได้ไม่ได้ ดวงแย่มาก
โอเค
เออพวกคุณไม่เข้าใจหรอกว่าดันไปไม่ถึง40มันเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ขายไปอันหนึ่งส่วนอีกอันเอาใส่ในบ้าน แล้วก็ไข่เอาใส่นี่
ใช่สิไปไกลกันแล้วนี่ เออ
วันเพิ่งจะ8 โมง
นี่ฟังกูที่กูพูดเลยหรือไง
ฮะอะไรนะ
เอ
เอ้ อ
ย เอ
มันกำลังสะเทือน้ใจที่แบบว่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ลงดันสักที
ย
ชีวิต
พอตัวเองหายบั๊กก็จะแบบว่า
ชีวิตมันขาดดันไม่ได้ใช่ไหม
ดันแล้วไปดันนอนดี1 ตี 2เราไปนอนตึ๊ดตึ๊ด
เดี๋ยวนะ
ตื้อๆด้วยนะเขาบอกปุ่นน้อยมันดันนะฮะนะกลางจริง
ตกลง แยมเนี่ยโซล่าเอาไปส่งแล้วเหรอ
ฮะเราใส่ตัวเองอันหนึ่ง
หนึ่งอันใช่ไหมเราไปส่งนะ
แล้วก็ไปขายอันหนึ่ง
โอเค
แล้วก็อีกอันก็จะเดินเอาไปส่งเลยแหละ
แล้วคุณกิฟซื้อผักมาเพิ่มเหรอ
ซื้อเพิ่มแล้วจ้า
สุดยอดไปเลยคุณ
ต้นไอ้ต้นยาวๆนี่มันดูยากจริงๆว่าลดหรือยัง
ใช่ใช่โซล่าใช่ใช่
โอเคครบหมดแล้ว
ใช่ใช่โซล่าใช่ใช่ยังลดไม่หมดเลย
เข้าเมืองแล้วดีกว่า
เห็นอยู่ชัดๆว่ายังลดไม่หมดคุณบอกลดหมดแล้ว
งั้นก็ลดสิ
นี่ครูเดิน รถเสร็จแล้วเดินมานี่ตรงนี้มีด้วยนะเอ้ยมี
<laughs> เฮ้ยกระต่ายน้องนาย
อะไรของคุณวะเนี่ย stamina ผมจะหมดแล้วคุณ
อะไรนะ
เอาละคุณไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเราลดเองเราลดเองไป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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเรา stamina เต็มเลยไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ลดเลยสักต้น
เอารถไปรถไปกลางจริง
เออ
แล้วมาให้เราช่วยหามะเขือดองกันเลย
ไม่เราให้ดูไงว่าตรงนี้ก็มีด้วยนะถ้าคราวหน้าช่วยกันเตือนด้วยตรงเนี้ย
ได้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 เดี๋ยวจะบอกให้
ดอกไม้ปึ๊บ
งั้นเดี๋ยวรอของไปให้แซมมันนะพอดีเรารู้
ตอนนี้
โอเค
แล้วว่าแซมมันชอบอะไร คือแซมมันชอบแบบระดับ normal เราพอจะมีของ normal ให้มันอยู่
โอเค
แต่ของที่แบบระดับโคตร
เอา
masterpiece ไงคงเลย
ของที่ชอบก็โจจ้าโคล่าไง
จะเอาโจจ้าโคล่าไปให้มันนะไอโซล่ามันตกปลาไม่ได้โจจ้าโคล่าไหมหรอ
เออ
ฮะไม่ช่วงนี้ไม่ได้เลย
ก็ไปซื้อที่ตู้ดิ
โอเคแร่แดงทราย
ซื้อให้มันเนี่ยนะ
นิว
เออ
เสียดายเงินคุณ
รีวอร์ด ปึ๊บ
60 บาทเองนะ
ก็
แต่กี่บาทมันก็แพงเหมือนกันหมดแหละ
ทองปึ๊บนิวรีวอร์ดปึ๊บ
เออ
คุณกิฟต์ได้มาห้องหนึ่งแล้วโอ้
อะไรเหรอ
จูนิโม ได้มาห้องหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยว
ดีมากดีมาก
แซมมันยังนอนอยู่เลยยังไม่ตื่นเลยนะแซม
ขอบคุณมากตอน
อืม
สวัสดีสาวน้อย
นี้เราเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเราซ่อมห้องที่มันเป็นถาดเหมือนนี่อะไรจูนิโมจะซ่อมอะไรให้นะ
ไม่รู้อะโซล่าอะไรไปให้เอาไปส่งเนี่ย
ฮะ
โซล่าอะไรไปส่งเนี่ย
เอ้สวัสดีสาวน้อย
ก็พวกแร่จากในเหมือง แร่แดงทอง
ต้องไปถึงเลเวล40
แร่แดงกับทองหนึ่งอย่างละอัน
ปลดล็อก achievement อะไรอ่ะ
โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรใส่ ตรงนี้มันหมวดปลาเรายังหาปลาไม่ครบ
อ๋อปลดล็อก achievement ครับไอ้นี่
โอเคแจมอยู่ตรงนี้
หุ่นไลกา
ที่เหลือยังไม่มี
โอ้โหใช้โคกับ ใช้โคกับ ไฟเบอร์หญ้า 20อัน
ไปโคกับกระบือฝันดีค่ะคนที่ไปนอนนะคะ
เดี๋ยว จะบ้านะ
วันนี้ของไปแจกคนเนี่ย
เฮ้ยลุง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 
ดูซิ
เอา
ลุงลุง
ยังให้ของขวัญคนไม่ได้มาจริงเลย
สวัสดีครับลุง โห
เอ้ยดอกไม้เดี๋ยวเก็บก่อน
ลุงไม่มีใครอยู่ในบ้านลุงเลยเหรอ Good morning เฮ้ยกระต่ายกระต่ายน้องไม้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 
วันนี้ไปตกปลาดีกว่าไหนๆก็ไม่มีอะไรทำแล้ว
อืม
สวัสดีครับคุณหมอ คุณหมอ
ไปไป
วันนี้วันพุธ
ไป
ไม่น่าจะมีอะไร
เอาปุกไปใส่กระเป๋า
คุณหมอบอกว่า
เดี๋ยวนะวันนี้วันที่17อ๋อพรุ่งนี้ถือจะเป็นวันเกิดแซม
แซมไปไหนวะแซม
วันนี้วันเกิดแซมแสดงว่าวันนี้เราให้ของขวัญแซมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงแซมมาแล้วแซม
นั่นไงต้องเผื่อให้แซมโหเอ้ยไม่ใช่อ๋อแซมหรือเซบาสเตียนะ
แซม
แซมโอ้ ขอบใจมากเลยนะ thank you มากเลยสำหรับวันเกิดของฉันที่นายให้มาเนี่ยขอบใจมาก
ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้เออ
วันนี้เหรอ
เย้ สุดท้ายก็มาทัน
แซมชอบอะไรนะแซมของชอบส่วนใหญ่มัน
โจจ้าโคล่า
ต้องไปซื้อที่ไม่
โจจ้าโคล่า
เฮ้ย
ทำไมคุณพูดแบบนั้น
ก็นางชอบจริงๆอ่ะ
เอ้ยทำไมนายต้องโกรธเราด้วย
ให้อะไรเขาอ่ะ
อเล็กนายโกรธเราเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
ร้าน
คุณเอาอะไรให้
นายโกรธเรื่องที่เราไม่เล่นบาสให้นายใช่ไหม
เดี๋ยวนะร้านเปิดกี่โมง
มันโกรธเราที่เราไม่ยอมเล่นบาสกับมันด้วย
เออ
เอาเวลาย้อนกลับเดี๋ยว
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับป้าแพม
แซมอยู่ไหนเนี่ย
แซมอยู่ จะเข้าร้านโจจ้าแล้วเร็วๆ
ไม่ต้องห่วงฉันอยู่ในร้านโจจ้าไอ้เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวฉันอยู่ในร้านกัด
อ่ะแล้ว
เดี๋ยวเดินเข้าร้านโจจ้าก่อน
ไม่ได้ต่อให้มันจะอันตรายแค่ไหนก็ต้องไป
คุณครู
แล้วให้ตอนทำงานได้ไหมวะเนี่ย
โอ้ รู้สึกสังเกตทุกครั้งเวลาเราเล่น mod co-op เนี่ย ตัวเวลามันจะต้องปั่นป่วนเดี๋ยวย้อนกลับเดี๋ยวเดินหน้า
อ่ะโซลัสตอนนี้กี่โมงละ
ตอนนี้เที่ยงกันจะบ่ายแล้ว อ้าวแซมเอาไป
ของเราเที่ยง50และเลขโคตรสวย
โอ้นี่ของขวัญวันเกิดฉันเหรอขอบคุณมากใช่แต่นายกินทุกวันอยู่แล้วนี่ไอ้บ้า <laughs> ของขวัญวันเกิดก็เป็นของที่กินทุกวันนะ
เขย่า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 แถวนี้มีอะไรเปล่า
โอ้โหแซมเราขึ้นมาสี่ใจเลยว่ะ
สี่
นำสุด
ไหนดู
เลยเหรอ
สูงสุดเลย
เออ
แซมเราเพิ่งใจเดียวเองใช่ไหม
ตอนนี้เรา
เอ้า
ได้3เดี๋ยวนะคุณครู
จีบแซมยังไงวะเนี่ย
จีบยังไงให้ขึ้นมาอันเดียว
แซมเราเพิ่งใจเดียวที่เหลือหัวใจดำคืออะไรวะ
ที่แสดงว่าคุณครูให้แต่ดอกไม้แน่เลยแล้วแซมเขาไม่เอาดอกไม้
กำ
แซมนายเกลียดเราขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหนต้องเอาไอ้นี่โซจ้าโคราชให้เขากระดก
เอออเล็กก็เกลียดเราทุกคนทุกคน
ผู้ชายในเมืองและดูเกียรติคุณครู
ผู้ชายในเมืองคุณเกลียดเกย์หมด
บอกไม่ยังไม่อยากเสียตูดให้เก
ไม่ชอบเกย์
แถวนี้ไม่มีเหตุให้ลุงคนนี้เลยฮะสวัสดีครับคุณลุงคุณลุงผู้พัน
อะ อ้าวพอมาทะเลปุ๊บเจออีเวนต์แซมพอดี
อ้าวเจออีเวนต์นะ
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยด้วย
นาย
ไปได้ไปได้ไปได้
ไม่เกี่ยวนายหัวใจดวงเดียวชั้นหน้าสาม
เออเสียใจอ่ะโซล่าด่าเราอ่ะเกมเรีย
มันเรื่องจริงเว้ย
เออสะเทือนใจ
เออ
นายหัวใจดวงเดียว
สะเทือนเสื้อในเป็นอย่างมาก เราจะไปลุยดันและ
คุณจิ๊บมาทะเลเห็นเราอยู่
อ๋อจะลุยดันจริงเหรอวันนี้หัวกะโหลกเลยนะ
คุณค
35
รูมันก็เป็นอย่างนี้
โอ้โห
เดี๋ยวมันก็ถอยกลับนะกูถ้าตายอ่ะ
ไม่ได้หรอก ชั่วโมงนี้ต้องเป็นผู้เสพความตายที่หายไปไม่ได้ กลับดีกว่า
ตัวเราเนื้อเรื่องไปก่อนเลยเราจะพลาดนรก
ฮัลโหลโหโซละวันนี้เป็นวันดีนะ นายกับวินเซนต์มาเที่ยวทะเลเหรอ วันนี้ฉันพาน้องชายมาเที่ยวที่นี่แถวนี้น่ะรู้สึกบรรยากาศมันดีก็ไม่ค่อยได้มาแถวนี้กันบ่อยๆสองคนแล้วนะ รู้สึกวินเซนต์นี่ดูเงียบเหงากับการปั้นปราสาททรายมากเลย คือตั้งแต่พ่อฉันเขาออกไปจากบ้าน ฉันก็จะพาเขามาที่นี่ทุกหน้าร้อนอ่ะ วินเซนต์มาแล้ว แซน
อืม
เมื่อไหร่พ่อจะกลับมาบ้านเหรอครับ
อะไรอ่ะ
ฉันใส่หมดหน้าวินเซนต์แล้วตอนวินเซนต์เขาทำหน้าไม่พอใจจะกลายเป็นหน้าไซตามะ
เออ ไอ้ห่าเอ้ย น่าเกลียด
ตอนหน้าปกติเขาก็ดูน่ารักนะแต่ตอนทำหน้าไม่พอใจมันกลายเป็นไซตามะ ไม่ต้องห่วงหน้า
เกมบุรีไปยืนอะไรอยู่บนหนองน้ำเกมบุรี
ไม่ต้องห่วงหน้าวินเซนต์ เดี๋ยว
หนองน้ำไหนคุณครู
สักวันหนึ่งพ่อเขาต้องกลับมาแน่เขาสัญญาไปแล้วนี่
นี่ไงเราเห็นคุณกิฟยืนอยู่เนี่ย ดิ สวัสดี
แต
เด้าจังได้กับบอลลุด
่ผมอยากจะให้เขากลับมาบ้านเร็วๆแล้วอ่ะ <laughs> หน้านายดูเหมือนไม่ค่อยเศร้าเหมือนเซ็งพ่อ โอ้โหแซมนี่ก็ทำหน้าเหวอเลย เออทุกคนพูดแบบนั้นกับนายจริงเหรอรู้สึกเราแปลพลาดนิดนึงแฮะ ไม่หรอกฉันว่านายต้องจำมาผิดแน่พ่อเขาต้องกลับมาเร็วๆนี้แน่เชื่อสิอย่าไปฟังที่คนอื่นเขาพูด จำไว้สิแม่
หนองน้ำไหนวะ
ว่าแม่พูดเกี่ยวกับพ่อว่ายังไงบ้างจำในเรื่องดีๆไว้ โอเค พอทำหน้าแบบดีใจแล้วหน้าตาดูน่ารักมากแต่พอกลายเป็น <laughs> หน้าเซ็งเอ้ยหน้าตอนเศร้ากลายเป็นไซตามะ
น่าเกลียดมาก วินเซนต์ของเรา
<laughs> บางทีฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ
แน่ลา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 
แล้วนายคิดยังไงกับวินเซนต์บ้าง
คุณครูตัวเราอยู่ไหนเนี่ยตัวเราอยู่ไหน
ตัวใคร ตัวคุณกิฟอะนะอยู่บนทะเลไง
ตัวเราเนี่ยเออ
โอ้ย ได้เวลาวุ้นแปลภาษาเสือฉันต้องตอบคำถามเพราะฉะนั้นฉันต้องเปิด Google พิมพ์ จะคุย
ไม่เจออีเวนต์อ่ะ
เอาเหรอ ทำไมคุณกิฟไม่เจออีเวนต์ในเมื่อ คุณกิฟได้ตั้ง4หัวใจ
โอ้นะโอ้นะเกมวันนี้โอ้นะโอ้นะ
เอ๊ะตัวเราตัวเราชอบอะไรอะดอกไม้ชอบปะ
คุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
ไม่รู้เหมือน
ฉันก็หวังแบบนั้นกับเด็กนั่นเหมือนกัน
เดี๋ยวเราของไปขายนะเกมวันนี้
ใช่ ฉันเอง
โซล่าแล้วเห็นเราไหมเนี่ย
ให้สนุกกับเขาเสมอ
เย้โซล่า
เดินวนรอบฉันกับแซมเธอด้วย
โซล่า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 
แซมน่าจะบอก
โซล่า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 ตกอยู่ช่วงเวลาที่แย่โซล่าโอเคได้ได้ได้แย่แย่แย่มากแย่มากโซล่าโซล่าโซล่า
ดูดาบ
แย่มาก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 
ตุยหน้าตุยหลัง
โอเคได้ได้เอาเฮ้ยโซล่าหายโอ้ยมันหายไปแล้ว โอ้ยโซล่าโซล่ามานี่มานี่
ออกจากอีเวนต์แล้ว
อ่ะละโอ้โหเซ็งเลยโซล่าโอ้ย โอ้อดสมสู่เลย
เราบอกว่านี่มันการบูชายัน
โอ้ยไอ้อ้วน ไอ้อ้วนคนมนุษย์ ไอ้อ้วนมนุษย์กินคนเลย
เยอะ
สวัสดีเจ้าเพนนี
เพนนีอยู่ไหน
เนี่ยเพนนีอยู่เนี่ย ตรงหน้าพระอาทิตย์เนี่ยบ้านใครนะคนเนี่ย
ใครสักคนเลยนะ
อยู่บ้านใครนะเนี่ยเดี๋ยวเก็บบุรีมาดิดิ ไหน
ไหนอะ
มานี่เร็วมันไปแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะตามมาดิหันหลังมาหันหลังมา
เจอปลากระจอกกระจอก
หันหลังมาคุณหันหลังมา หันหลังมาเพนนีมันเดินเข้าไปทางนู้นแล้วเก็บบุรี
ไหนอะ
เดินมาหาเราดิเดินกลับมา
เราไม่เห็นคุณ
เจอร้านลุงลูวิทอะร้านลุงลูวิทยัง อยู่ตรงสะพานเนี่ย
เอาสะพานไหนวะ
เบ็ดพังแล้วเหรอ
มานี่มานี่มานี่คุณอยู่ตรงไหนคุณอยู่ตรงไหนเจอกัน
อยู่ตรงบาร์เนี่ยอยู่ตรงบาร์เนี่ย
เดินเดินเดินมาตรงบาร์เดินมา
เดินไปไหนให้เดินทางไหนร้านอะไรล่ะ
มานี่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 
อ่ะเราอยู่เฉยเลยเนี่ย
ยืนอยู่บาร์ไม่เห็นเจอคุณเลย ออกมาจากบาร์ออกมาจากบาร์ออกมาจากบาร์
เราไม่ได้อยู่ในบาร์เราอยู่หน้าบาร์เนี่ย
มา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 ตามมาตามมา เร็วเร็วเร็วเดินมาเดินมา
แลดูตามหาคน
เมื่อกี้เห็นเพนนีเดิน
จะละจะละจะละ
ไหน
อยู่หน้าเราเนี่ย
ไอ้ห่าไม่เห็นมีใครเลยยืนถือดอกไม้
อ่ะแล้วกูบอกเจอตัวเราด้วยเหรออยู่นะ
เจอคุณนั่นแหละนี่ไงเราเจอเพนนีเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้
อ่ะตัวเราอ่ะตัวเรา มีตัวเราปะ
ตัวคุณอยู่ตรงทะเลไง
สาหร่าย
เออเราให้ไปแล้วนี่หว่าให้ของไปแล้วเนาะ บูชายันใครละบูชายันโซละ
ใช่ใช่เป็นการบูชายันโซล่าที่ดีมีออร่ามาก
ฉันขอให้แกได้พบกับช่วงเวลาที่เลวร้าย
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นบ้างโซล่าเมื่อไหร่อีเวนต์แกฉันจะไปอยู่เป็นเพื่อนแกเสมอ
เย้
นะ เออฤดูนี้ยังเหลือฤดูกาลอะไรอีกไหมเนี่ย เอ้ยฤดูนี้ยังเหลืออีเวนต์อะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ได้หญ้าเยอะมาก หญ้านี่สามารถเอาไปปลูกป่าดำนาแรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ ดูดิสนีย์ออนไอได้หมดเลย
นี่แกเอาหญ้าไปใช้แทนเงินนะ
ใช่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 ก็ว่างั้นแหละ
แอบบี้เดี๋ยวมาอ่านสุสานในเรื่องนี้
ได้22อันแล้ว
ฉัน
น่าจะทำ
ชอบที่จะมา
เฮ้ย ทำได้แล้ว
โอ farmer home you like
เฮ้ยนี่ไงดอกไม้ที่คุณกิ๊ฟบอกว่าอย่าเอาไปขายเดี๋ยวละ
ตาย
โอ้โหติดดาวด้วยคุณกิ๊ฟดอกไม้เนี่ย
ดอกไม้ติดดาวขายไป
ขายไปเลย
ชิบหายบ้านเข้าไม่ได้ชิบหายละ
ดอกไม้ติดดาว ทำไมบ้านเข้าไม่ได้เป็นอะไรเกิดขึ้น
บ้านปิดแล้วไงบ้านเซบาสเตียน
อ๋อบ้านเซบาสเตียนปิดผัวน้อยคุณเนี่ยนะ
หัวหลวงหัวหลวง
อ๋อผัวหลวงเลยเหรอ โอ้โหผัวหลวงเลยโคตรใหญ่
อ๋อไม่เป็นไรเซบาสเตียน ยืนอยู่นี้
ขาย
ให้ละ
ขาย
No no no
ขาย
ปูปิดปูปิดปูปิด
มาดูหมวดร้านดีกว่า
ดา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  เกปูรีเป็นเก
มาอันนึงโอเค
เกปูรีโคตรเก โซ ราจา
ถอยแบบนานเลยสิ่งมีชีวิตลึกลับ
ใจ สกี ดึกแล้วเกมนี้ดึกแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน โซล่าบอกว่าใครก็ได้บังตูดให้มันดีโซล่าบอก รู้สึกดีใจนะ ปุ๊ปิดปุ๊ปิด
เซเคิลโอเค
เราต้องกินแบบว่า
พึ่งได้
อาหารเพื่อประทังชีวิตแล้ว
น้ำผึ้ง เราเอาไปใส่ในบ้านหลังนั้นก่อนดีกว่าเพราะยังไม่มีใครเอาไปใส่เลย
อืมได้ได้ดี
ใช่ใช่ใช่แล้วแต่นายเลยโซล่า นายเอาไปใส่ตรงไหนก็ได้ จะใส่ในใจฉันก็ได้แล้วแต่
ไม่
ดีดีดี
ของ
เออ
เจ็บปวดอะเกบุรี
มอง
ดูสิ่งที่โซล่าพูดสิ
แล้วโอนะโอนะ
ดีมากดีมากขอบใจมาก เธอเป็นกำลังใจเธอคือความหวังของหมานบู้
หมู่บ้าน
เออ ยอดไปเลยเกบุรี
เอ้ย
เป็นสาวน้อยที่งดงามมาก
ดีมาก
ใช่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 
ว่า ต้องจัดการอะไรกับในบ้านนะมันมืดเหลือเกิน
ก็บอกให้ไปปักไฟก็ไม่ยอม
เราไม่ปักไฟในบ้านอ่ะ
ลืม
เออ เดี๋ยวเราวางไอ้นี่กันนะอีกากัน กว่าจะรู้ ว่าฉันเอ
ฉันก็ตุยเธอไป
ง ตุยเธอเท่าไร
โอ้
ในวันที่โซละเป็นเกย์ เดี๋ยวเราวางกันหาที่วางอะวางไหนดี วางนี้ได้ไหมเอ้ย ปลดล็อกป่ะปลดล็อกป่ะนั่นแหละได้เงินมา100เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว วันนี้ไม่ต้องขายของก็ได้เงินแล้วโอ้โห100แจ่มโบะ
เดี๋ยวนะเอาวางหลัง <laughs> เอาวางข้างหลัง <laughs> ต้นไม้ก็ได้โอ้โห นี่ไฟ
ไอ้ที่ดาวนี่ขายไปเลยใช่ไหมคุณ
ของพิเศษ
อืมอืมอืม
ไก่เอาออกดีกว่า
ดาวขายไป
ไฟติดเข้าไปนะ
ปากกาลังปากกาลังธรรมดาขายนะ5 อันเนี่ย
ขายขายธรรมดาขายไป
โคตรเยอะเลยปากกาลังเนี่ย
เอาไว้ถ้ามันเป็นปาก เป็น ดินสอลังแล้วค่อย
ไปตายซะเกบุรีไปตายซะ
ไม่ขาย
ไปตายซะเจ๊ละ
ทำไมอ่ะก็ปากกาลังขายไงปากกาลังขายก็ดินสอลัง
ไปตายหาตรงนู้นไป อ่าคืออยากโดนลิงอุราอูตังตบไหม
กากากาเงียบอะไรวะ
อยากโดนลิงอุราอูตังตบไหมเออไปเออเอาเบอร์ แล้ว ถุงที่วางแบบพวกของอยู่ไหน กล่องที่แบบวางพวกเมล็ดอะไรเงี้ยคุณวางมาวางตรงไหนกันนะ
ฮะ วางแถวนั้นแหละหน้าแถวแถวบ้านนั่นแหละดูโซล่าดิก็มันก็วางวางอยู่ไม่เหรอ
โหล อะไรวะวางอะไรแถว
ไม่ค่อยเข้าใจที่คุณถามคือเราไม่เข้าใจคำถามของคุณอะโซล่าเข้าใจไหม
ไม่
ไม่เราถามว่ามันมีกล่องไหนที่มันวางแบบว่าพวกเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ยกล่องไหนเราถามแค่นั้น
คุณก็ดูในกล่องว่ามีอะไรอันไหนยังไงมั่งแล้วก็วางตามกล่องเป็นหมวดหมู่
เออ
ไม่มีกล่องไหนมีเมล็ดพันธุ์หรอกเพราะมีเมล็ดพันธุ์คุณกิฟก็เอาไปปลูกหมดแล้ว
นี่ไงฉันวางแล้วนี่ไงกล่องบนนี่ไงเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ผลผลิตที่มันไอเนี่ยเหรอ
มีถุง มีถุงเมล็ดพันธุ์เนี่ยไม่เห็นนะ ฉันไม่วางหรือว่าเอาถุงเมล็ดพันธุ์ไปวางไว้ตรงนั้นนะแกเห็นเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ ในถุงใส่ พวกเนี้ยนะ
เออฉันวางไปแล้ว
กล่องสีเขียวนี่ใครตั้งใจจะเอาไปใส่อะไรและนายกะแล้วทำไมนายเอาของมาใส่ในนี้ด้วยเนี่ยไอ้กล่องสีแดงเนี่ยมันเป็น
เห็นป่ะ ฉัน
เราขอโทษเราเข้าใจเองแหละ
กล่อง เอาเหรอ
เออเดี๋ยวโทษฉัน
กล่องสีแดงเนี่ยมันเป็นกล่องใส่ของสีทอง
ฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปใส่
เรารีบเรารีบ
เออเกมบริใส่แต่กล่องสีเขียวฉันใส่เมล็ดพันธุ์เมลอนไปไง
เอาได้ไม่ได้ไม่รอดแล้วถ้าเดี๋ยวจะได้ปลูก
อ่าใช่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 
เอาวันนี้เดี๋ยวใส่วันนี้ก่อนวันละไว้ค่อยมาจัด
ไปนอนไหมไปนอนไหมมันแดงแล้วไปนอนเถอะ ไปนอนเถอะไปนอนเถอะ ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เออนอนนอนนอน
โชคดีเพื่อน
กูหลับ
วันนี้ฝนตกด้วยล่ะ
นอน
อ้าวแสดงว่าฝนมันไม่ตั้งใจเรียนนะดิ
เย้
แย่จริงๆเลย
รถรางเสร็จแล้ว
ราตรีสวัสดิ์ เดี๋ยวเป็นอะไร
ตบแม่งฟาดด้วยขากรรไกร
เอาเราภาคของเราเอ๊ะ
อ๋อรถรางเหรอ
เออ
อ๋อก็เราเอา quest ไปซ่อมห้องที่เป็นเหมืองและเอ้ยที่เป็นเหมือนเตาถ่านแล้วมันก็เลยซ่อมรถราง
เป็นไงพอปลูกต้นไม้อย่างที่เราบอก เห็นไหม เงินดีทุกวันเลยเนี่ยพันอึดพันพันพัน up พัน up ทุกวันเลย จูจูกูกู
เย้วันที่ 17 แล้วโอ
ซ่อมรถ ซ่อมรถ้รางซ่อมรถรางซ่อมรถราง
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เงินได้เยอะมาก
เดี๋ยวทำไมคุณครูไม่
วันที่18แล้ว
ครูได้เห็นฉากตอนจูนิโม่ไปซ่อมรถรางอ่ะเนี่ย
เฮ้ย ฉันเดินออกนอกบ้านเย้